กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม มิสเตอร์อนิเมะไทยแลนด์นะครับ ก็จะมา ก็จะมา <laughs> จะมาพ่อง ก็อยู่ในช่วง ข่าวสารเมนะครับผมก็ข่าวสารที่เราจะมาหยิบในวันนี้ก็คือ reset ชีวิต นะครับผมแค่ reset ชีวิตก็พอนะคนจะรู้ว่าเรื่องอะไรนะครับผม ก็ มันมีข่าวมาว่า นี่มันมันมีข่าวมาว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับกำหนดฉายยาว 2 ซีซั่นเลยนะครับจำนวน 25 ตอนนะ 25 ตอนเลยนะครับผมมันก็หมายความว่าภาคแรกจะมี 25 ตอนเหมือนกันนะครับ ภาคสองก็มี 25 เหมือนกันนะครับผม ยาวๆนะฮะ ไม่มีไม่ได้มีแค่ สิบสอง ตอนแต่มีแค่ 25 ตอนนะยาวๆคือ จริงๆนะถ้าผมให้เดานะในเรื่องเนี้ยผมผมเดาตั้งแต่แรกนะผม ผมเดาว่าในเรื่องนี้มันแค่มีแค่สิบสองตอน ผมคิดว่าแค่นี้จริงๆนะ แต่คือข่าวมันออกมามาก 25 ตอนก็ อวยกันไปเนี่ย <laughs> ใครอวยใครก็ว่ากันไปแล้วยาวๆนะครับผม ส่วนผมก็อวยเรมนะครับ รอย เรมนะครับผมพร้อมกับ ดู ปฏิกิริยาท่าทางนะครับสุดยอดมากนะ <laughs> ผมก็ไม่ได้ค่อยดูหรอกครับผม ก็ ช่วงหน้านะครับจะมีข่าวอะไรมาฝากกันนะครับก็ไว้ชมกันได้นะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ